เหมือนที่เราไปเก็บไข่เมื่อกี้เลยไหมคะ เหมือนไหมลูก โอ้โหเรียงเป๊ะเลยนะ เก่งทีนี้เรียงกลับที่ทำยังไงคะ เอากลับที่ โอ้โหอื้อหือว้าว ว้าว เก่งมากเลย ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ช้อนนี้บ้าง
โอ้ชาจ๋าทำอะไรจ๊ะทำอะไรอะทำอะไรนะ
ไหว้พระ
ไหว้พระเหรอ โอ้ แล้วชาชาบอกพระว่าอะไรคะเวลาไหว้อะ บอกว่าอะไร บอกว่าอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ไหนเอาไข่ไปเก็บตรงไหนคะ เก่งมากเลย หอบหอบเข้าคางเลยเหรอลูก โอ้โหนี่มันเซียนหอบนี่ อือหือ
แม่ฝาก
ฝากเหรอลูกเราคืนพี่เขาแล้วเราไปเที่ยวที่อื่นกันนะ โอเคไหม
เรียงไว้เหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
เลี้ยงให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะได้ชมบอกเด็กคนนี้เก่งจังเล่นแล้วก็เก็บเข้าที่ด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันลูก
เรียงเสร็จแล้วขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
เก่งมากเลย ไหนหันไปขอบคุณพี่เขาก่อนที่ให้เล่นค่ะ